สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Exetle Station นะครับ ก็วันนี้จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมลงเพาะด้วงคีมดาบญี่ปุ่นไปเนาะ จากถังเพาะแบบนี้เลยเล็กๆ กระทัดรัด แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมารื้อกันเพราะว่าช่วง สองสาม วันก่อนผมมา แอบมาดูใต้ ใต้กล่องนะครับ ผมเห็นไข่มันแล้ว ก็เลยแบบ อดใจรอไม่ไหวก็เลยอยากจะรื้อนะฮะอันนี้ความจริงลงเพาะไปวันที่ สิบสอง เดือนเก้านะครับ เดือนที่แล้ว แต่ว่ากำหนดรื้อจริงๆมันคือหนึ่งเดือนนะครับ ก็ต้องเป็นวันที่ สิบสอง เดือนสิบนะครับ เดือนตุลา แต่ว่า ผมจะลองรื้อก่อนดูเนาะ เพราะวันนี้มันมันเพิ่งวันที่หกเอง นะครับ ก็เอาจริงก็เหลือเวลาอีกตั้งหกวันเนาะ น่าจะรื้ออาทิตย์หน้า แต่ว่า อยากรื้อวันนี้แหละ เพราะว่าเห็นไข่มาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเตรียมกระปุกตรงนี้ไว้นะ เอาไว้ย้ายไข่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกล่องนี้ผมจะใช้ลงเพาะด้วงคีมชนิดอื่นต่อเนาะ เป็นด้วงคีมบราซิลนะครับ เปิดออกมาเลย อ่ะ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเอาไม้มาดูก่อน เดี๋ยวปีโป้ ปีโป้อันนี้เดี๋ยวเอาทิ้งก่อนนะ ไม้รู้สึกว่าเหมือนจะมีรอยแทะอยู่นิดนึงนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแทะเล่นหรืออะไรนะ เดี๋ยวผมดูก่อน ค่อยๆเขี่ยดูนะครับ ไม้ เห็นตรงนี้นะ มีรอยแทะนะ เนี่ยที่เขาแทะไว้ มีรอยแทะอยู่นะ แต่ผมต้อง ค่อยๆเขี่ยดูหาไข่นะฮะ เดี๋ยวก่อน เพราะว่าตัวเมียจะ ส่วนมากนะ จะไข่ในไม้นี่แหละ ก็เขาจะเจาะไม้ให้มันเป็นโพรงเล็กๆนะครับ แล้วก็ เอาไข่วางเข้าไป แล้วก็ใช้ขาตะกุยตะกุยไม้รอบๆมาปิดไว้นะฮะ ความจริงคือถ้าเราต้องรื้อเนี่ย เราต้องผ่าไม้ออกดูนะ แต่ว่า อันนี้ผมจะไม่ผ่าแล้วกัน เพราะว่า ดูจากไม้แล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยมีรอยแทะอะไรสักเท่าไหร่ ตรงที่รอยแทะก็รื้อๆดูมันก็ไม่มีนะฮะ ไม่มีไม่มีเลย แต่จริงๆก็คือต้องผ่าดูนะ ใครจะเพาะด้วงคีมแล้วใช้ไม้แบบนี้คือต้องแบบ เพาะเสร็จต้องมารื้อหนอนนะเพราะว่าหนอนเวลาฟักออกจากไข่มันก็จะกินไม้ไปเรื่อยๆมันก็อยู่ข้างในนี่แหละ อันนี้น่าจะไม่มีแหละ ผมว่า เดี๋ยวเรามาลองดูในแมทกันนะฮะ วันนั้นเห็นไข่แล้วนะ มันก็น่าจะมีหนอนมาบ้างแล้วแหละ โอเคใน กล่องเพาะเลี้ยงนี่ไม่มีนะฮะ สักฟองเลย เดี๋ยวมาลื้อดูในแมทนะฮะแล้วก็ ตัวเมียก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ยัง ยังไม่ไปเนาะยังสมบูรณ์อยู่ นี่ กล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ อ่า อ่านี่ ตัวเมียรู้สึกจะ หรือมันโฟกัสไหมต้องเอาไม้ออกกันเหรอ โอ้ ตัวเมียด้วงคีมดาบญี่ปุ่นนะครับ ชัดละชัดละ นี่เหมือนขาอ่อนน่าจะหลุดไปนะข้างนึง ที่เหลือยังครบก็เอาไปเพาะต่อได้นะครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเอาน้องไปเก็บก่อน แล้วก็มารื้อในเม็ดที่ใช้เพาะดูนะฮะ คือสองวันก่อนผมเห็นไข่แล้วแหละแต่ไม่รู้ว่ามัน มันฟักหรือมันอะไรหรือยัง อ่านี่ไง นี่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 เจอแล้วเจอแล้วไข่ นี่สีเหลืองสวยเลยครับ นี่ โฟกัสหน่อย นี่ อ่ะ ซูมให้ดูชัดๆ ไม่รู้ชัดเปล่า โอเค นี่ โอเค หนึ่งฟองนะครับ หนึ่งฟองแบบถ้วนๆ หรือหากันต่อเลย มันจะไม่มีหนอนจริงเหรอ เดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆ ค่อยๆหา เจอไหมเอ่ย เจอไหม เจอไหมเอ่ย เจอไหมหนอ มันจะไม่มีเลยนะฮะ จะได้ฟองเดียวเองเหรอ หรือก่อนกำหนดแบบนี้ เฮ้ย มันจะมีฟองเดียวจริงเหรอ ใครเห็นบ้าง ผมเจอฟองเดียวเองนะ แต่คือที่ดูตอนนั้นน่ะ มันเห็นอยู่สองฟองเนาะ ไข่มันฝ่อไปเหรอ ผมไม่เจอแล้วนะเนี่ย เหมือนจะหาไม่เจอแล้วครับ น่าจะฟองเดียวนี่แหละ แล้วก็เม็ดมี พวกแมงหวี่แมลงอะไรต่างๆอยู่ด้วยนะ หรือมันอาจจะไปไข่ในขอนไม้ก็ได้นะ ต้องไปผ่าขอนไม้ดู แต่คิดว่ามันมันก็น่าจะมีหนอนมาบ้างแต่ว่า อันนี้รื้อดูแล้วไม่มีเลย นะครับ เออไม่มีจริงๆ สรุปคือได้ไข่มาฟองเดียวนะ ฟองเดียวแบบฟองเดียวจริงๆ เทสความแข็ง เทสความแข็งคือเอามือกดๆไปที่ไข่อะคือกดเบาๆนะคือถ้าไข่มันแข็งอะมันแสดงว่ามันเป็นไข่ที่แบบดีอยู่ แต่ถ้าแบบกดเบาๆแล้วแตกปุ๊บไปเนี่ยเหมือน ผิวสัมผัสเหมือนไข่กิ้งก่าที่มันเป็นเป็นหนังๆอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นคือไข่เสียนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังดีอยู่นะได้ฟองเดียว โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะเอาไข่มาลงในนี้เลยนะครับ จะได้ใช้ กล่องเพาะ ด้วงชนิดอื่นต่อ เดี๋ยวผมหาไข่ก่อนแป๊บนึง ใส่กระปุกแบบนี้แล้วก็ กดด้านข้างให้แมทมันลงไปนะครับอย่างนี้ ก็เราจะใส่ ไข่ใบนี้ลงไป ไข่เราก็จะแบบอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เอาแมททับไปแล้วก็ เราจะได้สังเกตดูว่าไข่มันมันฟักอยู่หรือเปล่าที่แบบ ที่ด้านขวดนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะอัปเดตไปให้ แต่วันนั้นเห็นสองฟองจริงๆนะในแมทอะ อ่ะโอเค ก็สำหรับคนใจร้อนนะฮะก็ได้ผลอย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะอะไรประมาณนี้หน่อยก็ตัวเดียวเนาะ ส่วนตัวเมียตัวนี้เดี๋ยวผมจะส่ง ไปให้น้องอีกคนหนึ่งเพาะนะฮะ ก็เอาให้เข้าไป เพราะว่ามันยังเพาะได้อยู่เนาะ ตัวเมียยังแข็งแรงดีอยู่ เพราะว่าชนิดนี้มันเป็นตัวป่านะครับ จากญี่ปุ่นมา ก็คือในธรรมชาติอาจจะผสมมาแล้วก็ได้อย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนั้นตอนเอามาผมก็ผสมอีกรอบนะครับ ก็อยู่ที่ ความพร้อมของพ่อแม่แล้วแหละ เนาะ ว่ามันจะไข่ให้เราตอนไหนก็เดี๋ยวให้น้องอีกคนไปเพาะเอา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ นะ ตามนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ